สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กลับมาพ้อกับ Peeon Channel ค่ะ มื้อนี้พี่ออนสิมาตำบักขามอ่อนใส่กะปูให้พี่น้องได้เบิ่งกันค่ะ แบบนี้เลยพี่น้อง เผ็ดๆ จวดๆ แบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยค่ะ เริ่มตำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นใส่บักพริกแดงลงไปค่ะ พริกสดนะคะ พริกแห้งค่ะ ตำค่ะ ตำแตกๆ ตำให้ละเอียดค่ะ เอาบักขามใส่ค่ะ ขามน้อยค่ะ งามๆ เก็บมาใหม่ๆ เลยพี่น้อง บักขามนี่ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ตำละเอียดแล้วค่ะ ใส่ชูรสลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ ขาดบ่ได้ก็ปลาแดกค่ะ ใส่ปลาแดกลงไปเลย ใส่ปูค่ะ ปูนาตัวใหญ่ๆ ค่ะ ดึงไข่พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ พุ้นน่ะ ไข่พี่น้องเอ้ย ตาแซ่บนะพี่น้อง ใส่ปูหลายๆ ค่ะ ถึงแซ่บ ใส่หลายๆ เลย มายั่วกันค่ะ ซิมเบิ่งพี่น้อง แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง แล้วล่ะค่ะ เทลงถาดเลยค่ะ มาพี่น้อง มาลงมือกันเลยพี่น้อง เผ็ดๆ จวดๆ กันเนาะ กับพี่ออน มา เบิ่งกะปูพี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งกะปูพี่น้อง มันสิกินกะปูพี่น้องเบิ่งมื้อนี้ล่ะ ซื่นเลยพี่น้องเอ้ย ไผง่วงๆ นอน ซดตำมันพี่ออนไปเนี่ย มะขามพี่ออนไปนี่ซื่นโลด เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง กะปู พี่น้องเอ้ย คักๆ พี่น้อง น้ำลายแตกพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง พี่ออนกินแล้วล่ะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ออนแหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจพี่ออนเฮ็ดคลิปต่อ สวัสดีค่ะ